สวัสดีครับ มื้อนี้บรรยากาศยามเช้ากับท้องฟ้าสีครึ้มครึ้มนะครับ สิพามาเบิ่งผักกะแยงนะครับว่า เอ่อ เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับ สิเป็นจั่งใด ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งผักกะแยงนะครับว่าหนึ่งเดือนผ่านไปเป็นจั่งใดแหน่นะครับ ป๊าด เบิ่งครับเบิ่ง ประมาณหนึ่งเดือนนะครับนี่ จากที่เราปลูกไว้ ชำไว้นะครับ ห่างห่างนะครับ ตอนนี้เบิ่ง พู้นเต็มแปลงเรียบร้อยนะครับ นี่ เต็มแปลงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ใกล้ อันนี้คือปลูกแบบธรรมชาติเลยนะครับผม ธรรมชาติเลย แต่ใบเขียวดีมากๆนะครับผม ตอนนี้คือเต็มทุกอณูนะครับ เต็มทุกอณู แต่เราต้องขยับขยายนะครับ เพราะว่าเพิ่นออกหลายแล้วนะครับ ผู้ใดสนใจก็อันนั้นทักมาเด้อ หรือสิมา มาเอาอยู่นี่ก็ได้ <laughs> นะครับ เอาไปเฮ็ดกับข้าวกับปลาเนาะ ใส่แกงใส่หมกใส่อ่อมจั่งซี้เพิ่นว่า เป็นสมุนไพรพร้อมนะครับ ผักกะแยง นี่เกษตรวิถีพุทธนะครับ อยู่แบบพอเพียงนะ มัชฌิมาปฏิปทา เราก็เดินทางไปแบบกลางๆตามสถานการณ์ในยุคโควิดจั่งซี้นะครับ นี่ ได้หลายเติบนะครับ แปลงหนึ่ง นี่นะครับ หนึ่งแปลงที่ปักชำไว้ตอนนี้เต็มแปลงเรียบร้อยนะครับ จนได้ขยายมาอีกแปลงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่คือแปลงที่ติดกันนะครับ นี่ ได้เอามาขยายมาชำออก ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว <laughs> ทางพู้น ทางพู้นเริ่มสิเต็มแปลงคือกันเนาะ เริ่มขยายออกแล้วนะครับผม เพียงอันนี้แค่ประมาณ เอ่อ สองอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์ เริ่มขยายออกแล้ว เริ่มขยายออกแล้วนะครับ นี่ก็คือผลที่ได้นะครับ จากการ อ่า ปักชำนะครับ ปักชำ คือดำ เอามาดำ คือดำนานี่นะครับ แต่ว่าเรามาดำผักกะแยงนะครับ เอาผักกะแยงที่อยู่ใน อ่า กะละมังน้อยน้อยมาขยายออกหม้องละก้านสองก้าน แต่ตอนนี้จากก้านสองก้านเป็นหนึ่งแปลงเต็มเต็มนะครับ เป็นพันก้านหมื่นก้าน เพราะว่ามัน มันหลาย กอหนึ่งก็ครึ่งร้อยแล้ว บ่แม่นกอน้อยน้อย จากสองเป็นห้าสิบจั่งซี้นะครับ นี่ก็คือผักกะแยงครับผม